สบายดีพี่น้อง มื้อนี้จะมาทำเมนูต้มยำกระดูกหมูคือเก่ามื้อนี้ มีกระดูกหมูอ่อน มีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด นี่เห็ด เห็ดนางฟ้า โอ้ย มันจนดำ นางฟ้าดำหมดแล้ว แล้วต้องต้มน้ำให้ฮ้อนซะก่อน
ลืม
ใส่เกลือลงไป ดับคาวจักหน่อย ตามด้วยรสดีกินดีคือเก่านี่ละ เอ้
เครื่องต้มยำ
ใส่พร้อมกันเลยกับกระดูกหมู สูตรนี้สูตรดั้งเดิม เพิ่นบอก สูตรดั้งเดิมแม่เล็ก ปิดฝาก่อน ฝาไว้ซะก่อน สุกได้ที่ครับพี่น้องเอ้ย มันใส่เห็ดลงไป
เห็ดก็โอ้
เห็ดนางฟ้าจ้ะ
นางฟ้า บ่คือจักหน่อยเลย
ตามด้วยน้ำมะขาม ใส่หลายบ่น้ำมะขาม
ใส่นิดนึง เพราะมัน
น้ำมะขามก็ต้มเองพี่น้องเอ้ย ให้ส้มๆ จักหน่อย
ใส่พริก
ใส่พริกน้ำส้มมันนี่ ใส่หมดเลย
เซนสิมเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวซิมก่อนพี่น้องเอ้ย
จางหรือเค็มวะ อะไร
ใส่น้ำปลาหน่อยนึง ใส่น้ำปลาหน่อยนึง พอ
เผ็ดแล้วบ่
โอเค เผ็ดแล้ว แซ่บตอนนั้นมัน
เดี๋ยวแป๊บนึง ยังบ่ได้ ยังบ่ได้เบิ่งเอาชิมก่อน ใส่บ่นี่
ใส่
พริกสีใด พริกเผา
ใส่พริกเผา
ใส่บ่หมดดอก ใส่นี่อีก
ใส่ 2 ช้อนพอ พริกเผา มันเข้มข้นพี่น้องเอ้ย
ใส่นี่ลงไป
สุดท้ายใส่หอม
เป
ไปเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ เป็นตากินบ่พุ่น ขอจบคลิปกันก่อน คันมักคลิปนี้กดติดตามเพิ่นแหน่เด้อ หนุ่มลาวบ่าวบ้านใหม่พี่น้องเอ้ย